ใจเย็นก่อนเจ้าจระเข้ ฉันรู้ว่าแกหิว เอาแล้วนะ อ้าปากนะ ค่อยๆใจเย็นเอ๊ะเอ๊ะยัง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  วางก่อนค่อยงับ วางก่อนค่อยงับ เออ นั่นแหละ เชื่องเชื่อง แสดงว่าคุยกันรู้เรื่อง มือเริ่มสั่น อ่ะ ชิ้นที่สอง มื้อหนึ่งแกกินสามชิ้นเลยเหรอ อ่า กิน ดีมาก ชิ้นต่อไป สุดท้ายแล้วนะ เออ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 ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ เอาไปกินดีๆไป อ่ะ กินดีๆก็หมดเรื่องแล้ว ได้มาร้อยหนึ่ง เสี่ยงชีวิตขนาดนี้ได้มาแค่ร้อยเดียว งานต่อไปของผม อาบน้ำให้ช้าง ได้เลย ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก มันคนละเรื่องกับให้อาหารจระเข้เลยนะ สกปรกมาแล้วเจ้าช้าง จะไปไหนเนี่ย อาบน้ำอาบน้ำซะ อาบน้ำให้สะอาด ร้อนๆอย่างนี้ ชอบเล่นน้ำใช่ไหมล่ะ อ่ะฮะ ช้างอะไรสีฟ้า <laughs> เดี๋ยว ช้างม้วนหน้า ได้ด้วยเหรอ ช้างม้วนหน้าได้ด้วย ยังอาบไม่เสร็จเลยสะอาดแล้ว ฮิปโปก่อนละกัน ลิงน่าจะซน เปิดโซนใหม่ฮะฮิปโป control อ๋อ ให้เขาไปให้ถูก ให้ถูกโซน แล้วก็สิงโต สิงโต ทางนี้ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ จะไปยากอะไร อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เขาใช้วิธีนี้เหรอ เอ๊เต็มแล้ว คอกเล็กนิดเดียว อยู่กันตั้งห้าตัว ได้มาอีกร้อยหนึ่ง ผ่านหนึ่งด่านดูโฆษณาหนึ่งที มาแล้วครับฮิปโป ให้อาหารให้แตงโม เฮ้ย อันนี้น่าสน อ๋อ เลื่อนฮิปโปให้ตรงปากแตงโม ให้ตรงกับแตงโม <laughs> กินเข้าไป กินเข้าไป กินกี่ลูกเนี่ย โอ้ เฮ้ย แบ่งบ้างได้ไหม เอาอิ่มแล้ว ทำไมง่ายจัง สิงโตหรือว่าลิง สิงโตมาก่อน อ๋อ มันมีพื้นที่จำกัดอยู่ฮะ bonus level เล่นเลย อ่ะ ก่อนเล่นต้องดูโฆษณาก่อน อ๋อ เราเป็นลิงใช่ไหม ขโมยอาหารจากสิงโต ให้เขาหันหลังไปก่อน ไม่เห็น ไม่เห็น เปล่าครับ หยิบมาเลย หยิบ หยิบ เออเออเออได้มาแล้วหนึ่งชิ้น โกดโกดโกด <laughs> หยิบหยิบเลย หยิบเลย หยิบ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 เออเออเออไม่ทันหรอกสิงโต <laughs> ทำไมสิงโตน่ารักจัง น่าดูไม่ดุเลย ได้อีกร้อยหนึ่ง เอาเงินให้ลิงเหรอ อ่ะ สิงโตมาแล้ว โฆษณาเยอะไปนิดนึง มีซื้อปิดไหม สิงโตมาแล้ว จระเข้อีกแล้ว เมื่อกี้ก็เพิ่งให้อาหารไป ยังจะมาหิวอะไรอีก ทำไมต้องเดินอ้อม ทำไมไม่มีที่กั้น มันไม่ควรจะอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ นี่ไม่ใช่อาหารแกเจ้าจระเข้ นี่อาหารของสิงโต แวะไปนิดนึง แล้วค่อยออกมา <laughs> แวะโอ้โห โอเคโอเค ยังมีรอยเลือดอยู่เลยที่พื้น ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ อ้อมอย่างเดียวจระเข้ไม่รู้ อ่าของสิงโตครับโอ้กินกี่ชิ้นเนี่ย เอาเพิ่งจะสร้างสะพาน ทำอะไรมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อห้ามชนคนเหรอ แล้วชนจะเป็นยังไง ล้ม <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อมันมีกากบาทไม่ใช่รอยเลือด อืม ไปเลยไปเลยไปเลย เออ กินเยอะมากเลยสิงโตที่นี่ โอเค ต่อไปลิงลิงลิง โซนลิง อยู่ใกล้กันเลยฮะ ถึงว่าไปขโมยอาหารเมื่อกี้ ตัวอัลปาก้านะฮะ ตัดขนเหรอ ตัดขนให้มา เออเหมือนตัดขนแกะ อือฮึชอบชอบ ร้อนใช่ไหมล่ะ นี่ ทีนี้จะได้ไม่ร้อนแล้ว หนาวแทน ตัดไปตัดไป เอาละทีนี้ก็ย่างกินได้ละ เนื้อน่าจะนุ่มได้ร้อยหนึ่ง โฆษณาเกินครึ่งหนึ่งของที่เล่นเล่นไปประมาณห้าวินาทีโฆษณาอีกสามสิบวินาที มันจะผ่านไหมเนี่ยลิงปีนต่อตัวกันกินกล้วย ตัวละครน่ารักดี เอาล่ะเป็นการโชว์กายกรรมของลิง เพื่อเพิ่มเงินให้กับสวนสัตว์ ต่อตัวกันอ๋อวิ่งเป็นทางตรงอย่างนี้เหรอ เหมือนเกมวิ่งปกติใช่ไหมต่อตัวนี้สองอันสองอันอืม กระโดด กระโดดไงกระโดดกระโดดกระโดดไม่ได้อ๋อกลับมาเยอะๆเก็บมาเยอะๆเก็บมาเยอะ อ่ะฮะลิงต่อตัวลิงต่อตัว โอ้ยล่วงไปตัวหนึ่ง ล่วงไปสองตัว อืมอืม เอาแล้วตัวอื่นน่ะตัวอื่นที่ไม่ได้มาคือไม่ได้กินเหรอ เอ้า เป็นการผสมผสานสองเกม เห็นเกมแบบแนววิ่งเดินเยอะใช่ไหม อ่าอันนี้ดีกว่า ตัวอัลปาก้าเมื่อกี้ โซนใหม่ เอาให้หมดเลยแล้วกันโบนัสเลเวลฮะเดินไต่เชือกกับลิงอ๋อลิงหนี <laughs> มีจระเข้กระโดดงับมา มาเกมพิเศษ เดินจับลิง ผ่าดงจระเข้ ค่อยๆไป อือจระเข้จระเข้ใจเย็นยังไม่ถึงเวลาอาหารแกเดี๋ยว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 อย่าเอียงอย่าเอียง ตัวลิงแกเดินถอยหลังได้ด้วย จระเข้เดี๋ยว อือมือมือมือ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แกนอนหลับอยู่แกจะตื่นทำไมเนี่ย อีกนิดเดียวเกือบจะถึงแล้วเจ้าลิง จะจับเจ้าลิงได้แล้วจับได้แล้วนี่ไง ได้มาอีกร้อยหนึ่ง ไม่คุ้มเลยชีวิต มาแล้วมาแล้วทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะ โอ้แม่เพิ่งไปตัดขนมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างลูก สวยมากเลยค่ะแม่ เออคุณแม่อยู่ไหนคะ ได้ลูก เดี๋ยวคุณแม่ไปหาเมื่อกี้คุณแม่ไปตัดผมมาเอ้ยตัดขนมา ไงลูกไงจ๊ะ เหงาไหมจ๊ะลูกอยู่คนเดียวไอ้ตัวเดียว เออ เดี๋ยว มี impostor ใช่ไหม <laughs> มีคนมีคนปลอมตัวมา แยกไม่ออกตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ต้องตัวนี้สิ ลากไปไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ ต้องลากลิง อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหมเนี่ย ผิดผิดผิด เล่นผิด อ๋อ โอเค อย่างนี้ได้ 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 <laughs> เสียงลิง เสียงอัลปาก้า เหลือข้างล่างตรงนี้ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ต้นไม้ จระเข้มา อัปเกรด อ๋อ อัปเกรดได้ ทำอาหาร เตรียมอาหารให้สัตว์ฮะ นี่มัน ninja fruit หรือเปล่าเนี่ย ฟุบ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  มัน ninja fruit ใช่ชัดเลย ใช่ไหม เออ เออ เรียกว่ารวมหลายเกมอยู่ในเกมเดียว Fruit Ninja สิไม่ใช่ Ninja Fruit อืม เล่นเกมห้าวิ ดูโฆษณาสามสิบวิ เวลาหมดไปกับการดูโฆษณา มาแล้วจระเข้ทีนี้กินเองไปแล้วใช่ไหม ไม่ต้องเอาวางบนปากแล้วใช่ไหม เมื่อกี้งับมือไปทีหนึ่ง ตัวไหน ตัวไหนงับมือไป แกอด แกกินมือไปแล้วเมื่อกี้ ค่อยๆ ยื่นไป ปล่อย อ่า กัดไม่ถึง เอาใหม่สิ ใจเย็น ค่อยๆกัด อืม นั่นแหละดีมาก แล้วถ้าเกิดเราไม่ปล่อยล่ะ อุ๊ย หัวเราะ <laughs> มีมีหัวเราะอยู่สองตัวข้างหลัง เอาจะดีใจทำไมสองตัวนี้ไม่ได้กิน โซน warehouse ที่เก็บของ เอาช้างทำไมอีกอะอาบน้ำใหม่เหรอ หรือกินข้าว สกปรกอีกแล้วเราอะ เล่นสกปรกตลอดเลยม้วนหน้าสิ ไหน ม้วนหน้าอีกรอบหนึ่ง ม้วนหน้าเร็ว กลิ้งกลิ้งกลิ้งหมุนหมุน ม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหน้า ม้วนหน้าให้ดูหน่อย นั่นแหละ เก่งมาก <laughs> ม้วนหน้าได้ด้วย ไปฝึกมาจากไหนเนี่ย เรียบร้อย อ้าว มีของรางวัล ก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีเลย มันครบทุกโซนแล้วใช่ไหม เหลือแค่อัปเกรด ต่อไปให้อาหารช้างฮะ อยู่ตั้งนานยังไม่ได้กิน อ่ะ เจ้าช้าง โอ้โห มัน <laughs> เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ แต่เคยเห็นโฆษณาอยู่ ไอ้ที่เลื่อนเปิด ให้ถูกช่องเนี่ย เป็นการรวมหลายๆเกม ไว้ในเกมเดียว มันจะไปยากอะไรเนี่ย ฮะ ก็แค่เปิด เอ้ย อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เราเปิดอันนี้ก่อน อันนี้ แล้วก็อันนี้ ไง แค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ แล้วเงินที่ได้มาไปทำอะไรอ่ะ โอเค อัปเกรด คอกช้าง เงินเอาไปทำอะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว ขโมยอีกแล้ว มันด่านเดิมแล้วฮะ หันมาไม่หยิบ ยืนเฉยๆครับ แอบ ทีนี้หยิบ เอ๊ะ ไม่ทันหรอกเจ้าสิงโต ลิงไวกว่าเยอะ แอะ ไม่ทันอีกแล้ว ช้าจริงๆเจ้าสิงโต อ่ะ ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว อยู่น้ำ เติม เติมน้ำ ให้ช้างกิน แค่นี้ แล้วก็ไปดูโฆษณา สามสิบ วิ เล่นประมาณ ห้า วินาที <laughs> โอเคครับ นี่คือ Zoo Happy Animal นะครับ ภาพมันน่ารักดีนะ สัตว์เลี้ยงน่ารักดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ